ชาวเดอะสกาเนี่ยถือว่าเป็นผู้ร่วมเข้าแข่งขันเราไปดูกัน รับเงิน 10,000 บาทของเราในวันนี้ได้แก่ไดโนเสาร์มินิปิดกล้องเบลลิลิสและแบงค์คิสฮอลิ
เฉพาะ
คนรู้ใจ